สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้รัตตาพาชิลจะพา มาชม บรรยากาศของที่พักโรงแรมอโลฮ่ารีสอร์ท ตรงหาดละไมนะคะ มีโรงแรมด้านนี้ สามชั้นแล้วก็ ตรงฟากนี้จะเป็นโรงแรมสองชั้นมีห้องอาหาร เป็น ที่ ทานอาหารเช้า มีสระอาบน้ำ จะอยู่ตรงหาดละไม เกาะสมุยนะคะ มันก็ไปอีกแบบหนึ่งนะลูกนะ
นั่นคนนั้นเป็นเจ้าของ
ใช่เมื่อกี้ เป็นพี่น้องกันนะ น้องชาย โอ้ เยอะดีไซน์จะดูหยาบหยาบกว่าเฉวงใช่ไหม
ใช่ปกติแล้วแบบเนี้ย
อืมเนาะ
อันนั้นจะละเอียด
นั่นทรายขาวละเอียดนะเฉวงอ่ะ นี่ทรายจะ
หยาบหยาบแต่มัน
แบบหยาบหยาบหน่อย
มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นลายแบบเนี้ย
อืม
รูปรูปรูป
อืมที่ลงไหมลูก นี่คล้ายๆกับ ทางอะไรหัวหินนะใช่ไหมหาดแถวหัวหินจะเป็นลักษณะคล้ายๆเงี้ย
ชอบเฉวงสุดละ
เฉวงสวยกว่า
น้ำก็ใสเหมือนกัน
แต่มันแต่ตรงนู้นมันมันมันโซนแบบยุโรปอะเนาะนะเฉวงอ่ะ อันนี้จะเหมือนทะเลไทยอ่าวไทยใช่ปะ
แล้วตรงนี้ก็คลื่นแรงเลยนะ
อืม คลื่นแรงกว่านะ
ตรงนั้นไม่เลยอ่ะใช่ไหมตรงนั้นจะนิ่งๆอ่ะ
อืม มันตรงหาดเฉวงมันเหมือนมันมีมิตินะแม่ว่าใช่ไหม เหมือนหาดมันมีมิติมัน
ตรงนี้จะคลื่นแรงเหมือน
มันไม่ไม่เวิ้งว้างอะนะ
ตรงนี้มันจะเหมือนธรรมดาแบบแบบยังไงอ่ะแบบ
อ่า
ไม่เห็นตาเห็นยายไม่ใช่เหรอนะ
ใช่ใช่เมื่อกี้ที่เราไปนู่นน่ะ ตรงเห็นตาเห็นยาย
ตรงนี้จะเหมือนคล้ายๆพัทยาเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม
แต่จะพิเศษกว่าหน่อยตรงที่ว่าทรายมันแบบเป็นรูปร่าง
อืมดูเวิ้งว้างนะ เหมือนเห็นพัทยานะที่เราไปแอร์
นี่แต่มันไม่มีเกาะเลยนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นฝั่งเราอ่ะจะน่าจะมีเกาะ
มีมีเกาะเยอะ
ใช่แผง
มันเป็นทาง
แต่นั่งว่ายิ่งไม่มีเกาะก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนพัทยาพัทยาก็ไม่มีเกาะไม่เห็นเกาะ
อืม
ใช่ไหมมันก็จะแบบ เป็นอย่างเงี้ย
สวยคนละแบบ แล้วแต่ว่าคนจะชอบแบบไหนเนาะ
อืม แต่ตรงนี้ มีคนแปลกๆเยอะกว่า ตรงนั้นจะออกแนวมันเป็นรีสอร์ทด้วยแหละ
แนวเออรีสอร์ท ดีเจนใช่ไหม
ใช่
ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องรัตตาพาชิลให้ด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ